พูดไม่ต้องเรียนหรอกพูดมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ คุณพี่ท่านน่ารักมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าคุณพี่ขา ครูยุ้ยนะคะ พูดนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะจนเรียกว่าในสมาชิกนะคะ มีเพื่อนชื่อยุ้ยทั้งหมดเกือบ 7 คนนะ เราเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วเราก็ชอบพูดนะ เพื่อนๆก็ชอบพูดจนเรียกว่ายุ้ยทั้งหมด 7 ยุ้ยยุ้ยญาติเยอะพูดเก่งมาก แต่ไอ้คำว่าเราพูดอะค่ะ เท่าที่สัมผัสนะคะครูยุ้ยไปดูมาคนจบหมอจบด็อกเตอร์นะคะ แต่ ความคิดมันเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่สามารถนำเรื่องเล่ามาได้ อย่างเช่นถ้าคุยถามเพื่อนๆทุกคนที่มาฟังคลิปนี้ว่าไปดูหนังนะคะ ไปดูหนัง ซุปเปอร์แมนมันเป็นยังไงบ้าง ไปดูหนังละครไทยเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมขอเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ทุกคนบอกว่าสนุกมากสนุกมากเลย แต่ถ้าเราถูกนะคะ เรียบเรียงอยู่ในสมองที่เราจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ อย่างเช่น เธอเนี่ยนางเอกอะ่ะก็โง่โง่นางร้ายมันจะชอบขี้แกล้งพระเอกก็ซื่อบื้อซื่อบื้อ ไม่คิดเลยว่า พระเอกเนี่ยจะซื่อบื้อได้ขนาดนี้จนวันหนึ่งอะเธอ นางเอกอะมันหนีไปจนพระเอกอะมันรู้ใจตัวเอง ละครอะไรคะ <laughs> ละครอะไรคะ ละครน้ำเน่าของเมือง <laughs> ละครที่ บอกสามารถบ่งบอกแนวทางได้ นั่นแหละค่ะคือการเล่าเรื่องนะคะ จริงๆแล้วคือครูยุ้ยก็รู้ว่าตัวเองนะคะ พอพูดได้พอพูดเป็น แต่เราก็อยากพัฒนาตัวเองนะคะ ในการสื่อสารให้กับเพื่อนๆ และไปเรียนเนี่ยเพื่อไปเรียนฝึกฝนนะคะว่าคนที่เป็นนักพูดนะคะ ระดับโลกนะคะ คนที่เป็นนักวิทยากรที่เขาไปเรียนต่างประเทศมาอาจารย์ที่คุยไปเรียนด้วยเนาะดูแนวทางความคิดนะคะ ในการเป็นนักวิทยากรที่ดีเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็เลยมาฝึกฝนทักษะเพิ่มมาเอาความรู้เพิ่มนะคะ คุณพี่ก็น่ารักมากๆนะคะ บอกว่าไม่ต้องไปเรียนหรอกนะคะ จริงๆได้อยู่นะคะว่าไม่จำเป็นอาจจะต้องไปเรียนการรู้เพิ่ม แต่ครูยุ้ยออกมาพูดหน้ากล้องบ่อยๆ ก็อยากจะเป็นต้นแบบที่ดีในการพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณพี่ครูยุ้ยเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ เรียนโรงเรียนวัด และก็คิดว่าตัวเองไม่สวยไม่เก่งนะคะ แต่อยากจะมาส่งต่อและเป็นบุคคลต้นแบบที่พัฒนาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาป.4 ก็สำเร็จได้ แต่มันเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะฉะนั้นครูอยากจะเป็นต้นแบบสำหรับใครบางคนที่ว่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง แต่ไอความไม่เก่งเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่จุดของคนสำเร็จนะคะ พัฒนาต่อยอดอยู่เสมอ ถ้าเรามัวมานั่งโทษโชคชะตาไม่มีทางที่มันจะเติบโตได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ